วันนี้เราจะมาใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือ มาทดสอบกันเขาว่าใส่เกลือแล้ว มันจะออกลูกเร็วขึ้นนะครับ นี่คือต้นอายุประมาณ 4 ปีแล้วครับ ยังไม่ได้ออกลูกสักลูกสักทลาย เราจะใส่เกลือครับ ใส่ตามช่องใบมันนี่ ก้านมันนี่ครับ ใส่สองต้นนะครับเนี่ย นี่ครับเกลือครับ ข้อดีของการใส่เกลือนะครับ มด มอด หรือแมลงอะไรก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะมันเค็มนะครับ เกลือครับ เกลือใส่เกลือครับ พวกด้วงพวกอะไรก็ไม่มารบกวนนะครับ เพราะมันมีแต่เกลือ เกลืออ่อยต่อย มาดูอีกต้นครับ เกลือล้วนๆ ครับ มดกำลังย้ายถิ่นฐานนะครับ มันเค็มครับ มันเค็ม มันจะได้กินหน่วยหรือมันจะได้กินหน่อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ